เห็ดอิโนกิมาเป็นตาฮักเถอะพี่น้องดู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  เฮ้ย ดู เห็ดเข็มทองฝรั่งพี่น้องดู ยังน้อยๆอยู่จ้ะนี่เห็นไหม นี่น้อยๆอยู่ อันนี้เอาได้แล้วจ้ะเอาได้แล้ว เอา น้อง จะเม็น อ่ะเห็นบ่พี่น้อง อันนี้โอ้ยเดี๋ยวกลับมาจังเอาข่อยบ่ได้เอาถุงมา เนาะแต่ข่อยงาม มึงดูเห็นปะ งาม โอ้ยไปย่างเมืองป่ากันเด้อพี่น้องไปย่างเมืองป่ากันเด้อพี่น้อง <coughs> นี่ มีเห็ดหูหนูบ่นอนน่ะแม่ อันต้นไม้นอนๆจังซั่นแม่พี่น้อง ข่อยอยากเห็นเห็ดหูหนูหรือเห็ดอิโนกิแบบนี้แหละข่อยย่างมาจากรถข่อยบ่เอาถุงมา กระตามา เนี่ยข่อยจะเข้าไปเบิ่งเนี่ย ข่อยจะเข้าไปเบิ่งนะมูนี่นะมูนี่ ตอนนี้นะพี่น้องเห็ดสามประเภทที่ออกที่ข่อยเห็นนะ เห็ดนางรมแล้วก็เห็ดหูหนู แล้วก็อิโนกิเพราะว่าเขามาความหนาวเย็นได้แต่เด้อ เพิ่นมักแท้ๆพี่น้อง พานออกได้ป่ะเนี่ย แม่นหยังนี่ขาวจันพาน อะไรเอ่ย โอ้ยโอ้ยแม่ <laughs> เบิ่งตาถึงพี่มาเตะตรงเตะต่อโอ้ยน้อง อ๋อเห็ดอันนี้ติ เห็ดพวกเห็ดยานะพี่น้องเนาะ เบิ่งได้จ้ะนี่พวกเห็ดยา แหม แหมแหม งามอ่ะ แม่ให้เบิ่งใกล้ๆนี่ สวยงามนะจ๊ะพี่น้องว้าวบ่มีมีดอ่ะจ้ะ มันเหนียวเหนียวเด้อค่ะพี่น้องแต่มันงาม เขาเอิ้นว่าเห็ดยานี่ไหม ลิ้นจือขาว แต่ว่าเขาไปใส่ประโยชน์หยังมาเป็นดอกพี่น้องนี่ โอ้ยข่อยก็เห็นเอาไปใส่ประโยชน์หยังมาเป็นดอกแม่เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วอุ้ยอะ อ้ายเนี่ยถ้าว่า เอาไปตากแห้งอะพี่น้อง โอ้น่ะเห็นมางามงาม เอาไปตากแห้งแล้วใส่เตาผิงจ้ะ นี่เอาไว้นี่กันเดี๋ยวจังเอา นะเห็นไหม อ๋อ นะ นี่ห้อยคนเขามาเก็บเห็ดจ้ะ เห็ดอันคนเขาแลนหาเห็ดนางรมนะพี่น้อง <laughs> ข่อยก็หาดอกเพราะว่าข่อย โอ้ยดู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 พี่น้องดู อ่ะอันนี้เท่าแล้ว อันนี้เท่าแล้วจ้ะอันนี้ นี่เห็นไหมเห็ดนางรมบ่มีบ่แม่นเห็ดนางรมนี่ เห็ดลิ้นจือขาวจ้ะ เห็ดลิ้นจือขาวพี่น้องอุ้ย เนาะ อุ้ยพี่น้องข่อยเห็นเห็ดนางรม เอาอุ้ยพี่น้องข่อยเห็นเห็ดนางรม อุตตะอุตตะ ยังน้อยๆเด้อเอา ข่อยเห็นเห็ดนางรมพี่น้อง อ๋อเนี่ย โอ้ยพอแซ่บนี่ล่ะจ้ะพอแซ่บนี่ล่ะ พี่น้องกันเอาไว้โดนเพิ่นนี่เน่าตัวจ้ะ เออเอาไว้โดนเพิ่นนี่เน่า เพราะว่าเพิ่นก็ เออนี่เด้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแต่บ่ได้เอามีดมานี่ ถุงก็บ่ได้เอามาโอ้ยนายนายสิได้ย่างกลับไปรถอีก นั่นนั่นโอ้ยซ้ำนี่แหละสิน้องเอ้ยแซ่บอุ้ย ยำแซ่บผัดแซ่บมันแม่ เนี่ย พออ่อนๆนี่จ้ะ นี่เนาะ เอาพอว่ากันว่าเอาก็สิบ่ได้มาอีกง่ายเด้อพี่น้อง อีกนานนะเจ้อ โอ้ยโอ้ยเป็นอย่างมาลน มือดีแท้เนาะเนี่ย นี่แหละเอ้ยซ้ำนี่แหละ ผัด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 ต้มจืดต้มจืดเนาะ เอาไปผัดเอาไปต้มจืดเอาไป ใส่ต้มยำเอ้ยเออนั่นแหละต้มยำไก่ต้มยำปลาไป เอาไปใส่ ยำวุ้นเส้นไปปาดพี่น้องแม่ โอ้ยโอ้ย เจ้ามันล้นดี เฮ็ดจังไหนน้อมานี่ ไม่อย่างรู้วะ <laughs> บ่ได้เอาแนวมาใส่ยางนี่จากรถกับเอาถุงมา คิดว่าสิบ่มีหยังดอกสิบ่พอหยังดอกสินะ นั่นเห็นมั้ยพี่น้องเห็นมั้ยน่ะ กำลังแสบเด้นี่ กำลังแสบกำลังงามจ้ะ โน่นโอ้ย พูดแล้วพี่น้องมือข่อยสิเข้าไปได้บ่บุนี่อยู่ในซอกเห็นปะ อยู่ในซอก เดี๋ยวพักไว้กันเนาะพี่น้องเนาะข่อยเอาเห็ดกันเด้อ ป้าดพี่น้องดูนั่นนั่นนั่น เต็มเลยพี่น้องคุณ คุณ นี่ บ่ทันใหญ่พี่น้องบ่ทันใหญ่ มันใส่เวลาดนไปไหนขอบ่ฮู้เด้อเป็นอาทิตย์บ่จ้ะ เออจังสิพอเก็บ อันนี้ยังหน่อยๆไหมพี่น้อง ว้ายพุละขาวจุนโพนนะพี่น้องพุละ ว้า ขาวจุนโพนนะพุละ ว้ายพี่น้องดู ว้าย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  หลายอ่ะพี่น้อง หลายหลายหลาย นี่นี่นี่ รู้ไหม มีคนมาเก็บไว้ด้วยจ้ะถ้าข่อยสิ บังตาไว้ <laughs> เคยบังตาไว้อาทิตย์หน้าข่อยสิมาเบิ่ง เฒ่าก่อนก็บ่เป็นหยังเฒ่าก่อนก็โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า แม่แม่แม่เจ้า เฮ็ดบ้านในเห็ดกันพี่น้องโอ้ยมันหลายอะพี่น้องจ๋าหลาย หลายค่ะอีหลีเฮ้ยหลาย เนาะ เบิ่งเนาะหมองสีบ่เห็นมีนะพี่น้องขอหลายหลาย ขอในหลายแท้ นะคะ นี่นี่นี่คน บังตาบังตา ได้แล้วเอามาบังตา ใช่แล้วแล้วมาบังตา <laughs> จักสิมีมานะ นี่บังตาแล้ว ไป <laughs> เออนะ มืดแล้วพี่น้อง โอ้ย ไป บ่าย 2 โมง ซ้ำ 6 โมงแลง ซ้ำทุ่มหนึ่ง ต้องฟ้าวกลับบ้านเลยจ้ะ กลับบ้าน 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 โอ้ย ไปเบิ่งอีกตอหนึ่ง ไปเบิ่งอีกตอหนึ่งกลับเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดนางรม แล้วก็เห็ดนางฟ้า เอ๊ะ พี่น้องคะ ข่อยคือแยกแยะบ่ออก อันไหนเห็ดนางรม อันไหนเห็ดนางฟ้า ผู้ใดสิอันนั้น ผู้ใดสิชี้แจงให้ข่อยฟัง นะ บางคนก็เอิ้นเห็ดนางฟ้า บางคนก็เอิ้นเห็ดนางรม ทั้งๆ ก็เก็บสีเดียวกันอยู่แหม โอ้ ข่อยงงหาย เนาะ โอเค โอเค พักอะ ได้เห็ดมาแล้ว โซนเสื้อพร้อมพี่น้อง <laughs> เอา นี่ได้เห็ดอันนี้แหม สิเอาไหม เห็ด inoki แหมจ้ะ เห็ด inoki จ้ะ เห็ด inoki นี่ กอบักงามเลยพี่น้อง นะ เห็ดเข็มทองฝรั่ง ก็สิไปใส่มาม่ากินดอกอันนี้ เออ โอ้ยเนาะ เอามีดมาจิ้มเอา นี่มาพี่น้องงามนะ อิโนกินะ อ๋อ กอก็งามนี่จ้ะ นะ โอ้ย มื่นหยังบ่พี่น้อง ข่อยจับอันนั้น ข่อยเก็บอัน โอ้ ข่อยเหยียบอัน ง่าไม้เปียก ง่าไม้เปียกๆ อันตรายเด้อจ้า เฮ้ย อันน่ะ จำไว้เด้อ ทีหลังย่างนะ ย่างหนีจากรถนะ ย่างหนีจากรถบอกเจ้าของจำไว้ หนึ่ง ต้องมีถุงพลาสติก สอง ต้องมีกะต่า เลือกเอาอันใดอันหนึ่งนะคะ สั่งหลาย คนย่างหลายหลายพี่น้องเอ้ย คนย่างหลาย กับหมากับลูกกับเต้า ห่ออาหารมากินก็มีจ้ะ นี่พอดีป้าได้เห็ดมาพี่น้อง นะ ป้าสิใส่เห็ดลงไปนี่ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปในกระต่า เห็ดหน่อย นั่น เห็ดหน่อยงาม โอ้ย หล่น โอ้ย แตก เนาะ นี่ค่ะ มันเป็นช่อสิพี่น้อง กำลังงามพี่น้องนี่ กำลังงามไหมพี่น้อง นั่น นั่น เห็นปะ นี่ อิโนกิ เห็ดฝรั่ง เห็ดเข็มทองฝรั่ง นะ นี่ เห็นปะ คนงาม คนหลาย